สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ รถเจ็ดที่มั่งประหยัดน้ำมันสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบติดแก๊สนะคะ แล้วก็ไม่ชอบอ่าเครื่องดีเซลนะคะมันนะคะ นี่ค่ะคันนี้เป็นตัวเบนซินนะคะ ไม่ติดแก๊สเลยนะคะ ลูกค้าต้องบอกว่าคันนี้สีสวยมากนะคะ เป็นสีออกบอลเทาเงินเงินเลยนะคะ สีสวยสว่างมากเลย เป็นเป็นตัว ที อาร์ ดี นะคะ เดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันและก็ออปชั่นภายในรถกันค่ะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีพร้อมเลยนะคะ ลูกค้า มีสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเลยนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ นี่ค่ะไฟ daylight นะคะ จะได้เป็น แม็ก ที อาร์ ดี นะคะของ Toyota เลยนะคะ ติดมากับล้อเลยนะคะ มีสติ๊กเกอร์คาดนะคะ ตรงกลางรถนะคะ สวยงาม เป็นมือจับโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้ามนะคะ มือจับโครเมียมก็จะเป็นของ Fortuner เลยนะคะ ลูกค้าสวยงามมากนะคะ มีคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะคะคันนี้สวยค่ะคันนี้ค่ะ อันนี้นะคะสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ นี่ในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นตัว V นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ Fortuner คันนี้ คันนี้จะได้เป็นปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวพลอยเปิดชมด้านหลังให้ชมค่ะ คันนี้จะมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ในส่วนของภายในรถคันนี้ก็จะเป็นภายในสีดำนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือเก็บเบาะแล้วนะคะ ไม่มีถ้ามุติว่าไม่มีผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถเก็บเบาะเพื่อวางของได้สบายเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ากว้างมากนะคะ มีแอร์ถึงตอน หนึ่งถึงสาม เลยนะคะ นี่ค่ะ คันนี้สวยงามมากเลยนี่ด้านข้างนะคะ สวยค่ะลูกค้าคันนี้เห็นแล้วสีสุขใจมากเลยนะคะ สีสะอาดตามากนะคะ ภายในรถคันนี้ก็จะเป็นตัวไฟฟ้าแล้วนะคะ มีกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทสำรองมีพร้อมเลยนะคะคันนี้ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเกียร์ออโต้นะคะ มี AIRBAG นิรภัยคู่หน้าเป็นแอร์ออโต้วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะสำหรับคันนี้มีพร้อมแล้วนะคะ คันนี้เลขไมล์ก็อยู่ประมาณแสนแปดเก้าพันนะคะคันนี้อ่าเดี๋ยวไปชมด้านผู้โดยสารห้องตอนที่สองกันค่ะ นี่ค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะ ถ้าไม่มีอ่านั่งกันสองคนก็สามารถเอาที่พิงแขนเนี่ยออกมาวางได้เลย พิงแขนได้สบายๆเลยนะคะ นี่วางของได้สบายนะคะ ถ้ามีคน นั่งก็เปิดพับเบาะนั่งได้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Toyota Fortuner เครื่อง สองจุดเจ็ด ตัว V คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ราคาตั้งขายเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ จะผ่อน เจ็ด ปีประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้า สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดพลอยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะใส่ข้อมูลไว้ใต้ลิงก์ YouTube นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อพลอยได้เลยค่ะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บกพร่องประการใดนะคะ ขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ